ท่าบริหารแก้การปวดสลักเพชรหรือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทที่ใครๆก็ทำได้ ง่ายๆใน3นาที สวัสดีครับหมอซันครับวันนี้ครับคลิปนี้ครับหมอจะบอกท่าบริหารแก้การปวดสลักเพชรหรือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทที่หลายคนชอบเป็นกันนะครับหลักๆการคือส่วนใหญ่คุณจะมีปัญหาเรื่องการปวดถูกไหมฮะมีการปวดเป็นของก้นนะมีการร้าวลงขานะครับแต่ก่อนอื่นผมอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้ให้จบให้คุณมั่นใจก่อนว่าคุณคืออาการปวดสลักเพชรไม่ใช่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทถ้าไม่มั่นใจให้คุณดูคลิปนี้ก่อนโอเคนะให้ชัดเจนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าสมมติอย่างที่ผมบอกแล้วว่าการรักษาแต่ละท่ามันออกกำลังกายไม่เหมือนกันมันแก้ปวดไม่เหมือนกันถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณเป็นโรคนี้จริงหรือเปล่าอย่าเพิ่งทำตามแต่ถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าคุณเป็นปวดสลักเพชรหรือกล้ามเนื้อเส้นประสาทเราไปดูด้วยกันพร้อมๆกันแล้วกัน คลิปนี้ครับผมตั้งรหัสลับว่า414ครับ414ง่ายๆอันนี้เป็นท่าที่ผมเช็คละว่าใช้ได้จริงแล้วก็เป็นเช็คที่คุณหมอต่างชาติแล้วว่าโอเคเขาใช้ท่านี้แล้วปลอดภัยที่สุดนะเหมาะสำหรับคนที่เป็น piriformis syndrome หรือปวดสลักเพชรเราไปดูกันครับ ท่าที่1นะครับก็คือ4ครับผมนะเป็นรหัส414นะท่า1คือสมมติคุณอยู่ในท่านั่งนะครับสมมตินั่งอยู่สมมติเป็นปีการปัญหาเรื่องของข้างสมมติเป็นข้างซ้ายแล้วกันเนาะข้างซ้ายให้คุณยกขาข้างนี้ขึ้นมาแบบนี้ นะครับผมแล้วมันจะเป็นเลข4ให้ดูสังเกตเห็นไหมอันนี้ตั้งตรงถูกไหมครับอันนี้ตั้งตรงนะหลังนะเราต้องไม่มีการไม่ให้ปวดหลังนะต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ตรงนี้ชี้มาเป็นเลข4หลักการของมันคือให้คุณงอตัวมาด้านหน้าอย่างนี้ครับอย่างนี้นะฮะคุณจะรู้สึกว่าการตึงๆบริเวณของกล้ามเนื้อสะโพกนะฮะ แล้วก็ค้างไว้10วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วคุณค่อยๆผ่อน แล้วทำอย่างนี้ครับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วคุณค่อยๆผ่อน นะนี่คือท่านั่งแล้วเป็นท่าที่ง่ายที่สุดนะทำอย่างนี้มัน 4-5 เซตครับ ท่าที่2ครับรหัสคือ1ครับ414นะท่าที่2คือ1ครับทำยังไงครับให้คุณลองคิดว่าเป็น1คุณให้คุณใช้ข้างเดียวข้างที่มือมันปวดวิธีครับท่านี้จะเป็นท่านอนนะครับให้คุณนอนนะฮะและสมมติคุณเป็นข้างซ้ายที่เมื่อกี้บอกมาให้คุณยกขาข้างซ้ายนะครับแล้วก็เอาพยายามเข่านะครับชี้มาในของหัวไหล่แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้มือซ้ายดันมาแบบนี้ คุณจะรู้สึกว่าตึงๆบริเวณของกล้ามเนื้อสะโพกเช่นเดียวกันนะฮะ หลักการในการทำกายภาพอย่าลืมนะครับว่าถ้าทำแล้วเจ็บให้หยุดเน้นอีกครั้งนะคะถ้าทำแล้วเจ็บให้หยุดนะพอคุณค้างไว้แล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วคุณก็ผ่อนครับ คุณทำใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วคุณก็ผ่อนครับ โอเคไหมทำอย่างนี้ครับประมาณ10เซตโอเคไหมทำอย่างนี้ประมาณ10เซตโอเคนะครับนี่คือท่าที่2ใช้ข้างเดียวรหัสคือ1 ท่าที่3ครับท่าที่3ก็คือจะทำต่อเนื่องจากท่าที่2เลยรหัสคือ4เมื่อกี้คือนะครับ4 1 4ท่านี้ทำไมครับอ่ะมาดูเหมือนกันครับให้คุณยกขาข้างนี้มานะครับผมเอามาข้างนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วคุณยกขาข้างขวาเป็นข้างซ้ายเนาะยกขาข้างขวาตั้งฉากแบบนี้นะครับแล้วใช้มือของคุณนะครับดันนะฮะบริเวณของตรงนี้อย่างนี้ฮะบริเวณของหลังเข่า แล้วมันจะเก่งกล้ามเนื้อคุณลองทำคุณจะรู้สึกเก่งๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเลข4เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะว่ามันจะเป็นเลข4เหมือนเดิมเห็นไหมมันจะเป็นเลข4แต่เป็นท่าของท่านอนนะครับระมัดระวังนะครับอีกนิดอีกครั้งในคนที่มีปัญหาเรื่องการปวดหลังนะให้ระวังนะครับอ้าวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วคุณก็ผ่อนครับ เหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วคุณก็ผ่อนครับ ทำอย่างนี้เช่นเดียวกันประมาณ10เซต โอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นนี่นะครับคือ3ท่าบริหารแก้การปวดสลักเพชรหรือเป็นกั้นสะโพกหนีบเส้นประสาทที่ใครๆก็ทำได้ครับง่ายๆครับภายใน 3-5 นาที โอเคนะครับอยากให้คุณลองไปทำกันดูเน้นอีกครั้งถ้าสมมุติท่าไหนทำแล้วปวดอย่าเพิ่งทำนะครับถ้าแล้วคุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณเป็นปวดสลักเพชรไม่ใช่หมอนรองกระดูกเส้นประสาทเพราะอย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าคุณเป็นโรคอะไรให้ทำท่ากายภาพท่านั้นแต่ละโรครักษาไม่เหมือนกัน เน้นอีกครั้งนะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยกันและให้มีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ตามที่ใต้โพสต์นี้ครับหมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนหายปวดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย